สวัสดีค่ะวันนี้แอดมาลง สรุปหวยวิ่ง รัฐบาลไทยนะคะมาได้ทั้งบนและล่างนะคะแต่ส่วนมากมาบนนะคะ สูตรนี้ถ้าใครได้ดูคลิปที่แอดลงให้ในคลิปนะคะถ้าใครได้ดูนะคะ ถ้าใครชอบวิ่งนะคะปังๆเลยนะคะวันนี้นะคะเพราะแอดฟันรูดเน้นตัวเดียวนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นแค่การคิดคำนวณช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 SP พารวยด้วยนะคะมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่า เนี่ยใครจำได้ไหมคะแอดให้ไปนะคะแอดลงให้จริงนะคะสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะคะ แต่ตามจริงอ่ะสูตรวิ่ง ตัวเดียวมาได้ทั้งบนและล่างนะคะนี่นะคะ แอดคิดคำนวณให้ดูนะคะ แอดได้คิดคำนวณให้ดูนี่เห็นไหมคะ เนี่ย ทั้งหมดมันจะเป็น13งวดนะคะมาดูกันเลยค่ะเนี่ยที่แอดให้ไปงวดแรกเห็นไหมคะแอดให้แล้วก็บอกนะคะเนี่ยเข้าตัวเดียวเข้ามาปังๆนะคะเนี่ย เข้ากิ่งนะคะ แล้วงวดที่13แอดก็ได้มาคิดคำนวณตรงนี้นะคะ ผลที่ออก03ล่างนะคะแล้วแอดก็มาคิดคำนวณตรงนี้นะคะแล้วแอดก็บอกว่าแอดคำนวณตรงนี้แอดมาลงตรงนี้นะคะแอดคิดคำนวณตรงนี้ก่อนนี่นะคะแอดให้ไป8ตัวเดียวนะคะผลที่ออก81ออก618นะคะเข้าวงปังนะคะ8ตัวเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ งวดที่13นะคะวิธีคิดคำนวณแอดก็คิดให้ดูเลยแล้วแอดก็ได้8ฟัน8ตัวเดียวนะคะถ้าใครชอบวิ่งเน้นๆวิ่งตัวเดียวเลยนะคะแอดบอกไปนะคะเนี่ย618นะคะมาดูวิธีคิดคำนวณต่อนะคะในงวดวันที่16นะถ้าใครแล้วเข้ามารับชมแล้ว อย่าพลาดนะคะสูตรวิ่งตัวเดียวนะคะ แค่คุณไปหาอีกตัวหนึ่งมาจับกับสูตรวิ่งของแอดตัวนี้นะคะสูตรนี้นะคะนี่เป็นงวดที่14นะคะ มาดูวิธีคิดเลยค่ะคิดตามนะคะ เราเอารางวัลที่1มาตั้งเลยค่ะรางวัลที่1มาตั้งนะคะ9 7 0 6 1 8ข้างล่าง10นะคะเราเอามาตั้งทำตามแอดนะคะถ้าใครชอบคิดคำนวณ ทำตามเลยนะคะ แล้วเราก็เอา หน่วย10ร้อยพันหมื่นหลักหมื่น บวกหลักพันแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะคะ 7 บวก 0 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 คงที่นะคะทำตามแอดนะคะ ทำตามแอดนะคะ ถ้าใครชอบคิดคำนวณทำตามแอดนะคะ สูตรวิ่งตัวเดียวถ้าใครพลาดนะคะ ขอบอกเลยว่าเด็ดจริงสูตรนี้นะคะ แล้วก็8มาบวก8บวก7บวก8 7บวก8เป็นเท่าไหร่คะ7บวก8เป็น10 7บวก8เป็น15 15บวก1เป็น16นะคะ ได้ออกมาแล้วนะคะ ได้ทำไมได้6ได้6เด่น6เลยทีนี้ เอาใหม่ค่ะ7บวก8 8 9 10เป็น15 15ได้6ได้6ตัวเดียวนะคะงวดนี้นะคะ <coughs> จะมาไหมล่ะคะ6เนี่ย วิ่ง6นะคะ วิ่ง6ตัวเดียว ในงวดวันที่16 เมษายนนะคะ16 เมษายนนะคะ ได้วิ่ง6ตัวเดียวนะคะ วิ่ง6ตัวเดียว มารอดูกันนะคะว่า6จะมาไหมนะคะ ได้6แค่ตัวเดียวนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะแอด ลงให้แค่เป็นการคิดคำนวณแค่การคิดคำนวณเท่านั้นมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้วทั้งหมด13งวด งวดนี้งวดวันที่16 เมษายนนี่เป็นงวดที่14นะคะ งวดที่14ของสูตรนี้นะคะวิ่ง6ตัวเดียวนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอจบที่เพียงแค่นี้นะคะยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 IP พารวยด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแอดมาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ